ตัด ตัวปัญหาออกหมดแล้ว อันนี้มีคนวิเคราะห์ว่าถ้าลุงพลติดคุก ลุงพลอาจจะ มีภาพผูกคอตายในคุกไม่นานเลย มันจะได้ตัดปัญหาทุกเรื่อง เพราะมันเริ่มแดงมาเรื่อยเรื่องแดงเรื่องแดงมาเรื่อย นะครับ มีทนายบางคนรู้ว่าณปัจจุบันเนี่ย ลุงพลน่าจะรู้ว่าใครเป็นคนร้ายด้วยซ้ำมีทนายท่านหนึ่งบอกไว้ คือมันเป็นการอยู่ของครอบครัวครับ เมื่อ ตนเองเจอแบบนี้ลุงพลก็ต้องพยายามแสวงหาความจริงครับ มันต้องนั่งคิดแหละ วันนั้นเราก็วิ่งหาวิ่งทำช่วยเหลือพาน้องไปชันสูตร ตรงอุบลบ้างไปชันสูตรที่กรุงเทพบ้าง ด้วยความหวังว่าจะเป็นแรงขณะที่พ่อแม่กำลังเสียอกเสียใจ ไม่เป็นไร พวกคุณอยู่เฉยๆผมจะทำให้ คนฆ่าคนจะไม่มีวันทำแบบนี้ครับ มันจะจำติดตาจำพฤติกรรมตัวเองที่ทำชั่วไว้จะไม่มีการมาวิ่งช่วยเรื่องนี้ครับ แต่ลุงพลซวยเลยฮะ อยากให้เขาได้ มีหลักฐานจับคนร้ายไวๆ สุดท้าย เขาคือคนร้ายครับ เขาถูกผลักให้เป็นคนร้ายครับ และผมเชื่อว่า มีทนายบางคนที่ไปออกรายการว่า น่าจะลุงพลน่าจะรู้แล้วล่ะว่าเป็นกลุ่มไหนแต่มันพูดไม่ได้ ใครจะพูดได้ล่ะครับ ใครจะพูดได้ พูดไปใครจะเชื่อ ไม่พูดดีกว่าพูดไปใครจะเชื่อจะหาปักปั๊มเขาอีกแล้วเจอฟ้องเขาไปอีกคนฟ้องก็ต้องมีเยอะ เขาบอกว่ามีทนายเยอะด้วย บางคนยังไม่เคารพเลย ยังมาเตือนลุงพลอย่างนั้นอย่างนี้โดยไม่ดูวัยวุฒิเลย แสดงว่าไม่มีการเคารพกันมาตั้งแต่แรกๆนะครับมันต้องเคารพ พี่เขยบ้างเป็นต้น นะครับ คือลุงพลเนี่ย โดยหลักก็คือถ้าเขารู้แล้วน่าจะรู้แล้วล่ะ แต่ลุงพลถ้าจะพูดก็เขาไม่พูดอย่างนี้หรอกครับ ลุงพลก็ ต้อง เมื่อเขามี ทนายแล้วเนี่ยเขาก็ต้องบอกทนายครับ ในเบื้องต้นนะผมเชื่อว่าลุงพลเองก็คงจะมีอะไรในใจแล้วก็บอกทนาย4ข้อกล่าวหามาจาก การตั้งศาล สอเสือสลารอเรือศาล เหมือนสารเคมี การเกิดสำนวนครั้งนี้เกิดมาจากการ ตั้งต้นด้วยคำว่าลุงเด็กหายหลัง9 โมง เด็กหายหลัง9 โมงเรื่องราวจึงเกิดขึ้น ลุงพลก็คงงงนะครับว่า ลุงพลกลับมาจากสวนพร้อม5-7 คนเนี่ย มาจากสวน9 โมง 20 นาที แต่เด็กหายเนี่ย ก่อน9 โมง มันก็ย้อนแย้งกันนี่แหละครับมันย้อนแย้งกัน จำต้องเอาเรื่องหนึ่งเรื่องใดไว้ เพราะมันย้อนแย้งกัน นะครับ อ๋อคุณเดี๋ยวผมจะอ่านคุณนิดหน่อยนะคุณนิดหน่อยบอกว่า คลิปย้อนหลังที่เขาลบทิ้งไป อยากให้อาจารย์บอกให้ทนาย ขึ้นมาได้ไหม ตาบอกว่าเอาน้องไปขังไว้แดดร้อนก็ร้อนไม่ให้น้องตายได้ไงอาหารก็ไม่ได้กินน้ำก็ไม่ได้กินมันตรงกับที่เขาตรวจในกระเพาะอาหาร อ๋อมีคลิปใช่ไหมฮะ นิดหน่อยคุณนิดหน่อยมีคลิปใช่ไหมครับ นะน่าสนใจมากครับน่าสนใจมาก นี่แหละครับ ขอบคุณมากครับที่ทุกท่านไปเห็นอะไรก็แคปไว้แคปไว้แคปไว้ มันเคยมีคนเหล่านั้น ไม่รู้อะไรอ่ะดลใจ พยายามมาโพสต์อะไรในไม่นานก็จะถูกการลบทิ้งมาโพสต์แล้วลบทิ้งผมก็ไม่รู้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นหรือจะเป็นเพราะว่าน้องตัวเล็ก พยายามดลใจคนให้มา บอกขึ้นแต่พลังน้อยลง แล้วก็โพสต์แล้วก็ลบโพสต์แล้วก็ลบ จะบอกว่าเป็นการ โพสต์เฟซปลอมก็ไม่รู้ล่ะ แต่มีคนแคปทันได้ทุกเรื่องเลย มีคนแคปทันทุกเรื่องครับ นะครับ นี่แหละครับ สิ่งที่มา พูดถึงพฤติกรรม แรกๆก็คือพฤติกรรมทางความเชื่อส่วนบุคคล ดูแล้วเป็นการ ทำขึ้นตามสายดำไม่ใช่สายขาว เป็นความเชื่อเพื่อปกป้องอะไรบางอย่าง ไม่ใช่เพื่อเปิดทางแต่เป็นการ ไม่ให้มา ไม่ใช่เปิดทางให้มานะครับอันนี้เป็นความเชื่อใน บ้านนอกเรา ก็จะอยู่ในเรื่องผีเรื่องสางเป็นความเชื่อมีอิทธิพลต่อคนในพื้นที่มากที่สุดคือเรื่องผีเรื่องสาง ต่อมาคือพฤติกรรมโดยทั่วไป ของผู้เป็นมนุษย์เองก็มีพฤติกรรมที่แปลกๆมันแปลกทุกเรื่องครับ แทนที่คุณจะจริงใจในการพยายามหา จากทางความเชื่อส่วนบุคคล ในเรื่องผีเรื่องสางคุณก็ต้องเชื่อ ในส่วนที่จะทำให้เห็นว่าคุณจริงใจจะหาคนร้าย เช่น ให้ผู้ตายมาช่วยหน่อยให้ผู้ตายมาช่วยหน่อยนี่เป็นความเชื่อนะครับส่วน ของชาวบ้านให้ผู้ตายมาช่วยหน่อย ให้ช่วยให้จับคนร้ายได้ให้ช่วยให้ดลบันดาลให้คนร้ายมาอย่างนั้นอย่างนี้ นี่คือความเชื่อทางสายขาว ด้วยความ ไว้วางใจ ว่า ผู้กระทำผิดเนี่ย ผู้ถูกกระทำเนี่ยน่าจะได้รับความเป็นธรรม ผู้กระทำน่าจะรู้ว่าเป็นใครเนี่ยความเชื่อพวกเราจะเป็นอย่างนั้นในชนบท เพราะเรื่อง เชื่อเรื่องผีเรื่องสาง ดังนั้นต้องเชื้อเชิญมาแล้ว คนในหมู่คนในบ้านก็ต้องไม่กลัวคนในบ้านก็ต้องไม่กลัวคนที่ตายไปแล้ว ดังนั้นความเชื่อแบบนี้ เรียกว่ามันทำให้เชื่อได้ว่า คุณจะไปกลัวคนตายทำไมคนตาย ถูกกระทำ คนตายอยากได้ความเป็นธรรม ไม่ใช่ว่าไปปกปิดคนตายไม่ให้เข้ามา หรือไปบอกว่าอย่าอาฆาตกินให้อิ่มนะอย่าอาฆาตมันเหมือนเป็นการ มีหมอทางผีเนี่ย ไปสะกดไว้อะไรไว้ที่หนึ่งที่ใดซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้แม้จะเป็นความเชื่อนะครับมันทำให้เห็นว่ามันผิดปกติ ทางนี้ก็ผิดปกติได้นะครับคุณจะต้อง ถ้าเชื่อว่าอยู่ตรงไหนคงจะอยู่ตรงนั้นก็ไปเชิญเข้าบ้านนะมาช่วยกันนะหาคนร้ายนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ทำให้เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องปกติ ไม่เผานะ จนกว่าจะได้รับคนได้จับคนร้ายตัวจริงได้ต้องเป็นอย่างนี้ มันจะสอดรับในเรื่องการต้องการหาความจริง นะครับ ส่วนในเรื่องเป็นธรรมชาติของวิทยาศาสตร์คุณจะต้องไม่แสดงว่าสงสัยใคร ก่อนที่พนักงานสอบสวนเขาจะแสวงหาความจริงเอง คุณอย่าไปบอกว่าเป็นใคร มันเป็นการตั้งธง มันเป็นการจูงใจ มันเป็นการปิดบังการแสวงหาผู้อื่น นี่คือความ ประหลาด นะครับ นอกนั้นยังโกหกทุกเรื่องโกหกไปโกหกมาโกหก บางครั้งโกหกไปโกหกมาก็เป็นการย้อนแย้ง ทางความเป็นจริงไปหมดเลยนะครับ พูดมาทั้งหมดนี้ยังไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนร้ายนะครับ แต่เรากำลังจะ ชวนกันมาดูพฤติกรรม ท่านก็วิเคราะห์เองว่า สิ่งที่เขา กระทำอยู่นั้นมันควรจะ เข้าใจไปในทิศทางใด เช่นอยากหาคนร้าย มันไม่มีหรอกครับว่าคนที่ เป็นเจ้าภาพ ไม่ต้องการคนร้าย แต่การต้องการคนร้ายต้องเป็นไปตามพนักงานสอบสวน ไม่ใช่คุณไปบอกว่าคนนี้นะ ผมสงสัยตั้งแต่ อ้างว่ามีความพยายามที่จะมาถามผู้สูญเสียเองว่าสงสัยใครให้บอกมา ให้คนนี้บอกมา คนนั้นก็จะเป็นคนต้องสงสัยเลยครับเดิมที คนนี้ยืนยันว่าไม่ใช่ลุงพลแต่แรกแล้ว ทำไมจึงมาบอกลุงพลอีกรอบหนึ่ง ตนเองก็ย้อนแย้งตัวเองอีก มีคนบอกว่า ไปบอกผู้ตายว่ากินให้อิ่มนะอย่าอาฆาตคนอื่นเลยอย่าอาฆาตนะ แต่ความเป็นมนุษย์ด้วยกันเองกลับมาอาฆาตลุงพลจนวันนี้ อาฆาตว่า เหน็บแนมว่าเป็น ฆาตกรบ้าง เหน็บแนมว่า จับมันผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้ไม่เคยมั่น ไม่เคยเชื่อใจเลยอะไรคือมันเป็นความพยาบาทออกมาด้วยให้เห็น นะครับ มันไม่มีจุดไหนที่มีความ เมตตาต่อลุงพลเลย กลายเป็นว่ามันมีผลว่า เฮ้ยลุงพลนะ ลุงพลลุงพลเนี่ย อะไรก็ย้อนแย้งหมดเลย นะครับ อะไรก็ย้อนแย้งหมด นะครับ ส่วนตัวผมก็ ให้ดูวันที่23เป็นหลักแล้วคุณจะรู้ว่า อะไรน่า ใครนะ ใครจริงใจไม่จริงใจ การพูดครั้งนี้ ถ้า คนที่พยายามจะบอกว่าจะช่วยลุงพลมีรายชื่อในพยาน ฝ่ายจำเลยเนี่ย ผมก็ขอบคุณมาก เอาความจริงมาเปิด นะฮะ บอกซะ ใครที่เชื่อในสายตาว่าลุงพลอยู่กับตัวเอง หาวิธีไปขอเขียนเอกสารเขียนใบยืนยันข้อ เจตนา ในเรื่องนี้ที่จะมีการต่อสู้เนี่ย ขอเอกสารมายืนยันฝากไว้ลงนามไว้ เป็นลายลักษณ์อักษรไว้ว่าลุงพล อยู่กับจำเลยเนี่ยอยู่กับตัวเอง เวลานั้นเวลานี้ยืนยันไว้ไม่ให้มีการผิดเพี้ยน ถ้าผิดเพี้ยนสิ่งที่คุณยืนยันจะเป็นเครื่องหมายบล็อกไว้บล็อกไว้ ถ้าเวลาหาย ถ้าเวลาหลัง9 โมงมาลุงพลไม่ต้องรับผิดชอบ ต่อให้มีการกล่าวหาลุงพลไปทำแบบนั้นแบบนี้มีขนร้อยเส้นมีขนเป็นกระสอบ คือถ้าขนเป็นกระสอบจะหนักนะต้องแบก นะครับหรือจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ไม่เกี่ยวกับลุงพลเลย ไม่เกี่ยวกับลุงพลต้องตัดต้องคัดออกครับต้องคัดออก ต้องคัดออกที่มันไม่เกี่ยวคัดออกคัดออก เพราะลุงพลไม่ปรากฏตั้งแต่แรก แล้ว ในสิ่งที่กล่าวหามาตลอด หลัง9 โมงนี้ลุงพลมีตัวตนขึ้นได้ยังไง ลุงพลมีตัวตนขึ้นได้ยังไง พอเห็นแนวทางในการต่อสู้นะครับ ส่วนใครจะพยายาม แสดงหลักฐาน อันหมายความว่าลุงพลมีตัวตนหลัง9 โมงเราก็หลัง9 โมงมาคุณก็ว่าคุณไป คุณก็เล่นของคุณไป แต่การต่อสู้ลุงพลไม่ให้มีตัวตนแต่แรกจบเลยครับ เพราะหลักฐานยืนยันว่าไม่มีตัวตน นะครับ ลองสอบใหม่ที่ว่า ทำไมกระจายกันออกไปแต่เช้าพรึบ แล้ววางหลานกับน้องไว้สองคน ผู้หลักผู้ใหญ่ไปไหนหมด ผู้หลักผู้ใหญ่ไปไหนหมด ทิ้งเด็ก3 ขวบให้อยู่กับบ้านน่ะ โดยไม่มีคนใหญ่ดูเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 คนไม่ดูหลานสักคน ให้เด็ก11 ขวบดูหลาน ดูคน3 ขวบ ให้คน13 ขวบ ดูเด็ก3 ขวบ10 คนอันตรธานหายไปจาก นั้นเลยพึบ คนควรจะอยู่บ้านในวันนั้นก็ไม่อยู่ มันบังเอิญมั้งเนี่ยมันอาจจะบังเอิญมากไป ลุงพลเลยซวยเลย ที่ซวยต้องต่อสู้ได้ว่าลุงพลอยู่ที่หนึ่ง ที่ใด มี GPS สิ่งที่จะช่วยให้ลุงพลได้มากคือ1ตัวในเพจ 2 GPS นี่เป็นเทคโนโลยีในปัจจุบันที่มีการยืนยันได้
ก็ ข้างหลังนะ
นะครับ นะ ท่านลองผูกเรื่องดูครับผมแค่ชี้ให้เห็นแล้วก็สงสัย ชี้ให้ท่านมองตาม ให้ท่านคิดตามนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าน้าสองคนไม่สามารถช่วยลุงพลได้การพูดปากเปล่าเฉยๆมันช่วยไม่ได้ นะครับ คำเหล่านั้นต้องไม่ขัดแย้งกับคำอื่น ไม่ขัดแย้งกับรูปการอื่นนะครับ ดังนั้นเรื่องนี้ก็ เอาเป็นว่า เราทนอดตาหลับขับตอนนอนมาเกือบปีแล้วมั้งเนี่ย นะ แล้วก็มีคนหลุดมาว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่10เรื่องเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่10หรือเปล่าจึงทำให้10คนเนี่ย ไม่ยอมอยู่ในบ้านกันไม่ยอมอยู่ในหมู่บ้าน แล้วเหือดหายไปหมดเลย เพราะเรื่องเกิดวันที่10หรือเปล่า ทำไมคุณไม่อยู่ในบ้านผมไม่เข้าใจ หลานสักคนก็มีใครหนีบไปด้วย หลานตัวเล็กๆก็มีใครกล้าหนีบเด็กไปด้วย ถ้าให้คนอายุ13อยู่ผมไม่ว่าครับ เพราะอาจจะอยู่ในแก๊งจำปาอาจจะเล่นกัน แต่เด็ก3ขวบจะไปเล่นกับแก๊งจำปาก็ไม่ได้ครับ เล่นกับเขาไม่รู้เรื่องเพราะยังเด็กอยู่ แต่ทำไม10คนไม่หนีบ เด็กคนนี้ไปด้วยครับ มันไม่น่าจะเปลืองพื้นที่ในการนั่งรถนั่งเรือ น้องเขาคงจะอยู่แค่นี้ฮะ ตัวเล็กๆอาจจะ เกาะหลังขึ้นรถไปด้วย ผมสงสัยคนเดียวทำไมคุณอยากไถนาวันนั้นอ่ะ ไอ้หนุ่มรถไถผมอ่ะทำไมต้องอยากไถนาวันนั้นอ่ะ เฮ้ยก็รู้ว่าแม่ไปวัด GPS น้าไม่อยู่คุณอยู่บ้านได้ไหม <laughs> นะฮะ ทำไมคุณไม่ไปวัด GPS ทำไมคุณไม่ไปวัด GPS หรือทำไมคุณไม่ไป ซื้อหนูกับน้าเพราะน้าจะไปซื้อหนู มันว่ามันมีคลิปในซองพ่อแม่ว่าเดี๋ยวอ่านก่อนคุณนิดหน่อยนะ คุณนิดหน่อยบอกว่าและมันมีคลิปใน ช่องพ่อว่าเอาน้องไป หนูมันก็อาจจะตรงกับ ตาบอกว่าเอาน้องไปขังไว้ เอาน้องไปขังไว้ในท่อหนูหรือเปล่าพี่ตาเคยพูดไปในคลิป จริงๆอาจารย์มันตรงกับคลิปของนายชอบอกเอาไว้ ต้องขอบคุณคุณนิดหน่อยมากครับ เห็นไหม ขอบคุณความเห็นความคิดอะไรต่างๆนะที่พิมพ์มานะครับ ไม่เข้าใจนะ คือคดีนี้ถ้าเป็นธรรมชาติมันจะไม่เป็นอย่างนี้ครับ ผมเลยบอกว่ามันไม่เป็นธรรมชาติ มันเป็นปริศนาอันล้ำลึกมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ นะครับ แล้วมันก็ยังมี อีกวันหนึ่ง ที่ มันเป็นอีกความรู้สึกของคนหลายคนที่ เกิดความกลัวขึ้นมา ไม่รู้อะไรมาแทรกทำไมกลัว การแสดงว่ากลัวอย่างนี้แหละครับมันไม่ใช่ลุงพลทำให้เห็นว่ามันไม่ใช่ลุงพล มีคนคนหนึ่งไม่อยากให้เขาไม่อยากให้มี การถ่ายรถ แม้แต่ญาติตัวเองถ่าย YouTube ถ่ายกล้อง ไลฟ์สดถ่ายกล้องติดรถตัวเองก็ ออกมาจะฟ้องกันเองว่า ทำให้เขาตกอยู่ในอันตรายมาถ่ายรถเขา ทุกคนคิดสิครับว่า ใครมีศักยภาพ ที่จะทำให้คนที่รู้ว่า ใครนั่งรถแบบไหนออกไปแล้วจะได้รับอันตราย ลุงพลก็ยังถูกขึงพืชอยู่ ไปไหนก็ไม่ได้อยู่ แล้วมีคนบอกว่าจะให้พูดความจริงได้ยังไงใครจะรับรองความปลอดภัย ถ้าพูดความจริงใครจะรับรองความปลอดภัยมันก็ไม่ใช่ลุงพลอีกแล้วครับ เฮ้ยลุงพลจะไปไล่ถล่มคุณเลยเหรอ ลุงพลจะไปฆ่าคุณเหรอ ถ้าคุณพูดความจริงลุงพลต้องการความจริง ลุงพลต้องการความจริงแต่คุณพูดความจริงไม่ได้คุณจะตาย มันก็ยืนยันว่าไม่ใช่ลุงพลแล้วคุณเล่นเกมอะไรกันอยู่ คุณเล่นเกมอะไรกันอยู่ ถูกต้องไหมฮะ คุณเล่นเกมอะไร อะไรจุดไหนพูดออกไปแล้วมันไม่ใช่ลุงพลครับ สวัสดีครับคุณ อะไรนะโพไทยอ่ะโพไทยนะจากเบลเยียม ครับผม เรื่องไปส่งพระ อันนี้หลัง9 โมงนะคือจะใส่ร้ายลุงพล จากเรื่องส่งพระปรากฏว่าข้อมูลว่า คนที่นั่งไปกับรถมีอีก2 คนครับ ลุงพลชวน2 คนที่เป็นเพื่อนรักกันที่เข้าใจกันเนี่ยไปส่งพระด้วยไปรับพระส่งพระด้วย มีคนโทรเข้ามาด้วย มีคนโทรเข้ามา เรื่องนี้ แปลกดีนะ คือ อันนี้มันหลัง9 โมงเป็น10 โมงแล้วมั้งที่ไปรับพระส่งพระ ลุงพลไม่ได้ไปคนเดียวครับมีคนนั่งไปด้วยนั่งกลับด้วย ขากลับยังได้ของจากวัดมาด้วย นะครับ คนคนนั้นก็มีคนโทรมานะครับ ถามว่าได้รับตุ๊กตาขึ้นรถไปด้วยไหม ให้เข้าใจตรงนี้นะครับว่า น้องหายก่อน9 โมง แต่มีการพยายามหาก่อน9 โมงมาแล้ว และมีการ ในเรื่องหนึ่งที่มีตุ๊กตาตัวใหญ่เขียนคือ เขาก็หายังไงเขาก็หาต่อและไปถามป้าป้าก็ไม่เห็นไปถามน้าน้าก็ไม่เห็น จากนั้นค่อยโทรไปหา คนที่อยู่ในสวน ที่ทำงานในสวนคุณแม่อยู่ในสวนน่ะมีการโทรไป นั้นน่ะทุกคนยืนยันว่าเป็น 9:20 น.เนี่ย เห็นไหมครับ มันหายไปแล้วเด็กหายไปแล้วตามหากันไปแล้วเนี่ยจนโทรไปหา 9:20 ลุงพลและทุกคนอยู่ในสวนครับ พี่น้องพี่น้อง นึกภาพ เด็กหายก่อน 9 โมงหามาเรื่อยๆจนหลัง 9 โมงมา แล้วก็คือไม่ไหวแล้วคือไม่เห็นแล้วกลัวก็เลยโทรไปบอก คนที่รับ อยู่ที่สวนบอกว่าน้องหาย ในนั้นมีพ่อแม่ มีญาติพี่น้องหลายคนที่บอกว่า7 คนอยู่ในนั้น จึงออกมา ช่วยตามหา คุณเข้าใจเรื่องนี้ครับว่ามันไม่เกี่ยวกับลุงพล แม้จะบอกว่าลุงพลไปรับพระก็มีคน2 คนขึ้นรถไป ก็ถูกถามว่า เห็นเด็กไหม ขนาดลงมาด้วยกันจากสวนนะครับ ลุงพลไปรับพระยังถามพวกเดียวกันที่อยู่7 คนเนี่ยคนที่ไปกับรถลุงพลคือคนที่อยู่ ในสวนด้วย ทำไมโทรมาถามว่าเห็นเด็กไหม คนนี้รับ มันช่วงอุลหม่านไงมันช่วงอุลหม่าน7 คนอยู่ในสวนด้วยโทรหาตั้งนานแล้ว คือหาแล้วไม่เจอโทรหาแล้วกลับมาแล้วหาพระ 3คนที่ไปเนี่ยอยู่ในรถเนี่ยคือคนมาจากในสวนด้วยกัน ทำไมต้องมีสายโทรมาบอกว่าเห็นเด็กไหม มันพยายามที่จะ เชื่อมว่า ให้ลุงพลหรือเปล่า ซึ่งลุงพลอยู่ตรงไหนก็มีคนรับรองครับอยู่ในรถก็มีคนรับรองอยู่ในสวนก็มีคนรับรอง มันไม่มีช่องทางให้เป็นลุงพลได้แต่เขาก็ยังทำให้เป็นลุงพล นะ แล้วคุณน้อย